เดี๋ยววันนี้เราจะมาออนเซ็นกันนะคะ ดูว่าที่นี่จะดีขนาดไหนค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
ที่แรกเราไปชื่อ yunomori นะคะ เราไปตรงสาขาสาทรค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดี สวยดีค่ะ มีต้นไม้เยอะแยะค่ะ ถ้าเทียบกับที่อื่นที่นี่ก็มีบ่อแช่อยู่หลายบ่อนะคะ แล้วก็มีโซนตรงที่เปิดโปร่งโล่งสบายดีด้วยค่ะ มีชุดคลุมคล้ายชุดญี่ปุ่นให้ใส่เดินเล่นกันด้วยค่ะ โซนตรงร้านอาหารญี่ปุ่นดูจริงจังมากเลยค่ะ มีตรง Open Air ด้วยวิวดีค่ะ ที่ต่อไปชื่อ panpuri อยู่ตรงตึกเกสรชั้น สิบสอง ค่ะ ที่นี่จะเน้นวิวตึกนะคะ ตรงข้ามจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เลย สามารถเดินไปช้อปปิ้งที่ต่างๆได้สะดวกดีค่ะ บ่อก็ไม่เยอะมากนะคะ แต่ชอบอะค่ะ มันเห็นวิวตึกนะคะ แล้วก็ดูโปร่งโล่งสบายดีค่ะ ชอบที่นี่ค่ะ ที่เด็ดของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือห้อง relaxation room นะคะ คือว่าพอเข้าไปแล้วนี่มันโล่งเบาโปร่งมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจัดวางฮวงจุ้ยห้องนี้ยังไงนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีโซนให้นั่งเล่น นั่งทำงาน นั่งกินอาหารนะคะ อาหารก็อร่อยค่ะ ที่ต่อไป Let's Relax นะคะ ที่มีออนเซ็นอยู่ตรง Grand Center Point ทองหล่อค่ะ ก็มีโซนนั่งเล่น นั่งทานอาหาร นั่งพักผ่อนเหมือนที่อื่นๆนะคะ ทางเดินเข้าไปออนเซ็นนะคะ จะแบ่งเป็นห้องทางฝั่งชายกับทางฝั่งหญิงนะคะ ที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงตรงที่ว่าที่อื่นเนี่ยเขาก็จะมีเสื้อในบางๆ กางเกงในบางๆให้ซะหน่อย แต่ที่เนี่ยไม่ให้ใส่อะไรเลยค่ะ ก็จะเปิดโล่งเต็มที่เลยเหมือนที่เราไปแช่ออนเซ็นกันที่ญี่ปุ่นค่ะ จริงๆที่เมืองไทยก็มีออนเซ็นที่ดีอีกหลายแห่งนะคะ แต่นี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ได้ไปลองแช่มาดูค่ะ แต่ถ้าสุดยอดจริงๆเนี่ยต้องไปที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเป็น original นะคะ ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นส่วนมากเนี่ยจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีอากาศเย็นๆ พอเราได้ไปแช่เนี่ยเราก็จะรู้สึกดีผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ หรือแล้วว่าถ้าเกิดแช่เสร็จแล้วเนี่ยได้ไปนวดต่อเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่เลย การแช่ออนเซ็นเนี่ยเป็นการเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีของร่างกายเราออกไปนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกตัวเบาโล่งโปร่งสบายขึ้นเลยค่ะ แล้วถ้าเราไปรับพลังงานที่ดีๆเนี่ยเราก็จะสามารถรับได้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้ามีโอกาสค่ะลองไปแช่ออนเซ็นกันดูนะคะ จะได้รู้ถึงความสุขขั้นสุดยอดค่ะ